บัดนี้ นาจะเลินพรทุกทวนนาประชาทานสาธุชน เบื่อสุคนที่มาฟังเทศนาดอกวันนี้ นะโชคอีหลีจังเห็นหน้าบุญพามาจังได้จวมเจ้าและข่อยจังมารวมดอกความงาน นะขอขอบคุณทุกทุกท่านผู้ฟังเทศนาก่อนบ่อาวรณ์นำเลยกันเวียกงานดอกการบ้านนะหยุดคิดกันสวุนมาทำบุญบ่ว่าบุญตั้งจิตใจให้เป็นบุญคอยสดับรับเรื่องพระธรรมคอนเทศนา โอ้ยนับว่าใจแก่กาสิเกิดข้ามหาศาลผลของศีลของท่านสิมากมูลบุญเพิ่ม เสริมพลาให้เต็มต่างบารมีสิกลางแก่สมเป็นพ่อสมเป็นแม่พาลูกหลานพี่และน้องให้ตามมองปองพระธรรม นะแสนประเสริฐเลิศล้ำขอให้เกิดอานิสงส์จิตจำนงประสงค์บุญให้เกิดคุณหนุนช่วย อุทิศถึงผู้ที่มรณะมวยสมใจเจ้าคิดอ่านมโน มาตปณิธาน ดวงวิญญาณให้ลาบลอยสู่ขึ้นทรงสนองนะให้ได้ไปสู่ห้องสวรรค์โลกดอกเมืองเมียนถึงสุขาวดีแดนเทพได้ทรงถึง นั่งอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเทวดาได้หุ่มแหม สมกะใจพ่อแม่คณะญาติทุกท่านในบ้านแมง เสื่อนมา โน โอ้ยน้อง